เจ๊กินไม่เลิก อ่ะ อิ่มละ อิ่มแล้วก็ถอยมาลูก เพื่อนจะได้เข้า โอ้โห เจ๊ <laughs> ดำกับดำ อันนั้นแหละอิ่มออกแล้วออกมาเลย เพื่อนจะได้เข้ามั่ง มีสองข้างกับเข้ากันฝั่งเดียว เอาลงมาลงมา ลงมา <laughs> งับงับงับ งับงับงับ เอ้า มีสองตัวด้วย งับงับงับ ลงมาลงมาลงมา โอ้โห แล้วเขา เขาโทนดำกันหมดเลยนะบ้านไอ้ไอ้ตรงเนี้ย เทาๆดำๆเนี่ย หนูเห็นไหมว่าฝั่งนู้นมันก็มีอ่ะฮะ เอาขึ้นไปได้อีกตัวหนึ่งตรงเนี้ย